เสื้อจอยรุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อชีฟองแขนสามส่วนนะคะ เนื้อผ้าเขาจะมี texture ลายริ้วในตัว แล้วก็พิมพ์ลายดอก สีสวยมาก สีเหมาะกับ summer มากนะคะ detail ตัวนี้จะเป็นกระดุมผ่าหน้า กระดุมเขาก็จะมีความเหลือบนิดนึง ใครที่ไม่ชอบใส่คอติดสามารถปลดสองเม็ดบนได้นะคะ แล้วก็ใส่ระบายรอบตัว จอยจะเน้นเป็นแบบเสื้อใส่ง่ายๆนะคะ แต่ว่ามี detail แล้วก็ match แบบกับกางเกงผ้า à la carte ได้อะไรเงี้ย สีสวยมากทุกสี คือมันเป็นสี summer ที่ไม่ได้สดมากนะคะ สามารถยังเป็นเสื้อที่ใส่ทำงานได้ทุกวัน นี่สีชมพูออกโอรสนะคะ สีนี้ สีเขียว แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีครีม สวยทั้งสามสีเลย ตัวนี้มี S M L X L นะคะ ใส่สอดด้านในเหมือนน้องนางแบบสวยมากตัวนี้ อ้อยใส่ไซส์ S เหมือน à la carte นะคะ